สวัสดีค่ะ วันนี้เพนก็จะมาแนะนำการใช้ นี่ค่ะ pH meter นะคะ เริ่มตั้งแต่การ calibrate เลยค่ะ เปิดเครื่องมาทำยังไงมาดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องเตรียมซื้อน้ำกลั่นแบบนี้ไว้ 2 ขวดค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะต้องมีกระบอก 3 อันที่มี pH ต่างกัน 3 อันนะคะ ก็เขียนติดไว้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็น pH 6.86 นะคะ แล้วก็ pH 4.00 แล้วก็ pH 9.18 นะคะ ต่อมาแล้วก็เอาน้ำกลั่นตวงใส่กระบอกตวงของเราค่ะ นี่ก็จะเป็นขนาด 100 ml เราจะตวงให้ได้ 250 ml นะคะ พยายามดูที่ระดับสายตาว่ามันจะค่อนข้างจะตรงที่สุดนะคะ หรือว่าจะวางไว้บนโต๊ะแล้วก็เล็งดูก็ได้นะคะ ถ้ามันเกินเราก็อาจจะใช้ dropper ดูดออกนะคะ ก็พยายามให้มันได้เป๊ะที่สุด เพราะว่าจะได้ค่าที่ ใกล้เคียงความจริงที่สุดนะคะ 100 100 พอเราใส่น้ำในภาชนะที่สะอาด 3 กระบอกแล้วนะคะ มันก็จะมีซองอันนี้ที่เขาให้มา เขียนว่า pH 6.86 แล้วก็ใส่เข้าไปตรงกล่องที่จะเป็น 6.86 แล้วก็ pH 4 ก็ใส่กระบอก 4 แล้วก็ pH 9.18 ก็ใส่ 9.18 ค่ะ นี่ก็จะใส่หมดซองเลยนะคะ พยายามอย่าให้ผงหกออกมานะคะ เพราะมันจะคลาดเคลื่อนได้ ใส่ให้หมดเกลี้ยงเลย ไล่ผงออกลงมานิดนึงก่อน แล้วก็คนค่ะ คนให้สารเมื่อกี้มันละลายให้ดี ไม่ให้มีผงเลยนะคะ ตอนนี้ก็คนสารละลายทั้ง 3 ตัวจะละลายหมดแล้วนะคะ แล้วก็มาเปิดเครื่อง pH meter กัน .68 กด calibrate ค้างไว้ 4 วินาที รอมันกระพริบ ตึ๊ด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  ได้แล้ว 8.68 พอดีเลย ล้าง ล้าง เนี่ยมา calibrate 4.00 กดแคลค้างไว้ 8.68 แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งเป็น 4.00 นะคะ แล้วก็รอมันกระพริบ 4.00 เนาะ โอเค ก็ล้าง แล้วก็จุ่ม 9.18 กดแคลค้างไว้จนเป็น 8.68 แล้วก็กดอีกทีเป็น 4.00 กดอีกทีเป็น 9.18 นะคะ แล้วก็รอมันกระพริบ 4-5 ครั้ง จนกว่ามันจะหยุด 9.20 เนาะ ประมาณนี้ค่ะ เคลื่อนนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เองการ calibrate ก็เดี๋ยวฉันจะปิดเครื่องก่อน ลองวัดอีกทีนึงนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย 6.84 วัดตัวนี้ 4.02 วัดตัวนี้ ประมาณ 9.2 นะคะ มันก็ไม่ค่อยนิ่ง ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ <laughs> หลังจาก calibrate รอบที่ 2 เสร็จแล้วก็ปิดเครื่อง เก็บไว้ แล้วเราก็จะเขียนวันที่ไว้ด้วยนะคะ เขียนค่า pH เขียนวันที่ปิดฝาไว้ สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 6 เดือนนะคะ เอามา calibrate ตอนที่ถ่านหมดได้อีก ค่ะ วันนี้เพนก็มีแค่นี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ calibrate นะคะ ก็ลองไปทำดูตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะ เจอกับเพนในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ